DR Zooom in วันนี้นะครับมาคุยกันกับหุ้นของ Tencent นะครับดูเหมือนว่านักวิเคราะห์ของหลายค่ายจะชื่นชอบหุ้นตัวนี้นะครับทางคุณวิศกรคีรีวรรณนะครับนักกลยุทธ์การลงทุนจากบล.กสิกรไทยจะมองอย่างไรบ้างเดี๋ยวลองไปคุยกันสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
Tencent นะครับ ที่ผ่านมานี่บริษัทมีความน่าสนใจยังไงบ้างงบที่ออกมาแล้วโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนเล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ครับ ครับก็ Tencent นะครับคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนาะเรามีคุย Google ไป
ครับ
Tencent เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบฝั่งของตะวันออกนะครับเป็น
อืม
หุ้นที่เรียกว่า อะไรดีคล้ายๆกันเป็นเหมือน conglomerate tech เนาะเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าต้องบอกคุณบอยว่า
โอเค ครับ
ช่วงที่ผ่านมา Tencent เนี่ยเจอวิบากกรรมเยอะจริงๆไม่ใช่แค่ Tencent Alibaba ด้วยนะครับ
อืม
หลายเจ้าเนาะเพราะว่าจีนก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ก่อนย้อนไปช่วงโควิดต้องเรียนว่าช่วงโควิดเนี่ย tech ทั้งโลกโตหมด
ครับ
สหรัฐโตเยอะกว่าแต่ถามว่าทำไมจีนถึงฟุบไปก็คือรัฐบาลเขาออกกฎนะครับหลายเรื่องมาก
ครับ อืม ใช่ใช่
ควบคุมห้ามเด็กใช้อินเทอร์เน็ตนะครับควบคุมห้ามเติมเกมนะครับควบคุมห้ามเรียนออนไลน์
อืม นั่นน่ะสิ ครับ
หลังจากที่มีการมาของ DeepSeek นะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายอย่างโดนปลดล็อกคือต้องบอกก่อนว่าเขาไม่เหมือนบ้านเราตรงที่ว่า รัฐบาลจีนเนี่ยจะไม่มาออกกฎหมายว่าแบบเอ้ยทำนั่นทำนี่เขาจะส่งสารเนี่ยไปหาบริษัทต่างๆนะครับซึ่งพอปลดล็อกเสร็จเนี่ยต้องบอกคุณบอยว่าตอนนี้นะครับธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มกลับมานะครับราคาหุ้นนี่ก็สัปดาห์ที่แล้วก็บวกมาโอ้โหบวกได้ดีมากนะครับ 5-6% เป็นอย่างน้อย
ครับ อืม
นะฮะ ถ้าไปดูธุรกิจนะครับคือ พอถามว่า Tencent ทำอะไรเนี่ยผมพูดตรงๆเวลามีคนมาถามผมบอกตอบยากเพราะว่าเกมก็ม
ทำเยอะ เออี
เกมด้วยนะครับ
อืม
22% เนาะ
ครับ
แล้วก็มีเกมที่เป็น เหมือนกับพัฒนาขึ้นมาเองอีก
อืม
10% เนี่ย32แล้ว โซเชียลมีเดีย 17% นะครับแล้วก็ตัวที่บ้านเราไม่ค่อยรู้จักบ้านเราจะรู้จักแต่ Alipay ใช่ไหมครับ Ant Finance ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ของ Tencent เนี่ยเขามีของตัวเองชื่อ WeBank นะครับแล้วก็ WeSure เป็น
อืม อืมอืม
Insurance เนาะ 30% นะครับก็โตดีเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็อันอื่นๆที่เพิ่งมาขยายตลาดก็คือ Tencent Marketing Solution สีเหลืองๆนะครับ 19% คือถ้าสังเกตที่เราโชว์อยู่เนี่ยครับส่วนมากเนาะรายได้เนี่ยจีนแผ่นดินใหญ่เป็นหลักนะครับคืออเมริกาก็กีดกันถ้าใครจำเรื่องกรณี
ครับ ครับ เออ
TikTok กันได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
Tencent ก็โดนไม่รอดเหมือนกันนะครับ
อืม
ภาพมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย ธุรกิจเกมเริ่มกลับมาคือต้องบอกว่าไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ผลประกอบการออกมาค่อนข้างดีนะครับส่วนหนึ่งคือธุรกิจเกมกลับคนเติมเงินเยอะขึ้นและที่สำคัญคือคนบอกเศรษฐกิจจีนชะลอตัวใช่ไหมครับแล้วก็จะเห็นเรื่อง
ฮะ อืม
consumption อะไรไม่ดี
ใช่ใช่
ที่น่าสนใจคือไอ้ WeBank เนี่ยผมจะเรียนอย่างนี้บอกคุณบอยอย่างนี้ว่า มีคน ก็คือคนจีนนะครับเริ่มกลับมาทำ transaction ผ่านแอปพลิเคชันมากขึ้น นะครับมากขึ้นก่อนตอนนี้มันก็เลยกลายว่ารายได้ตรงนี้มันเลยเริ่มกลับมานะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นการโตเนี่ยมาค่อนข้างดีนะครับ
ครับ อืม
ถ้าไปดูงบนะครับช่วงที่ผ่านมาผมเรียนอย่างนี้ว่าคือ ในตัวของงบใน statement เนี่ยผมบอกเลยตรงๆว่าผมเห็นมีอยู่คำหนึ่งที่พูดบ่อยพูดทุกบรรทัด ก็คือเขาบอกว่าเขาโตมา2หลักเนาะจากการใช้ประโยชน์ AI ทีนี้พอไปนั่งดูเนี่ย
ครับ
ตัว Tencent เนี่ยครับเรียนอย่างนี้ครับว่า ไอธุรกิจ AI เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบเหมือนเปิด GPT ให้ใช้หรือว่าเปิด Gemini ให้ใช้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่คือทุกมิติครับตัวเกมตัวcross platform social media ตัว VBank หรือว่า WeSure เนี่ยทั้งหมดใช้ AI เข้าไปทำหมด กลยุทธ์ Tencent เนี่ยต่างกับทางฝั่งของตะวันตกเยอะตะวันตกเน้นออกแพลตฟอร์มมาแล้วก็แย่งนะครับแต่ว่า
ครับ อืม
ของ Tencent เนี่ย เขาจะถ้าคุณบอยเป็นลูกค้าหลักนะครับ เขาจะไม่ให้คุณบอยเนี่ยออกจาก Ecosystem ของ Tencent เลย
<chuckles> เออ
เล่นเกมนี้เสร็จคุณต้องไปเล่นเกมนี้ต่อของเขา
ครับ อืม
เล่น QQ เสร็จคุณก็ต้องไปเล่น WeChat ต่อของเขา
อืม
ใช้จ่ายคุณก็ต้องใช้ผ่าน VBank VPay นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า พอมันมี AI เข้ามาช่วยเนี่ยพอคุณจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ suggest ว่าเอ้ยไปทำอันนี้ต่อไหมมันก็เด้งขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวน่าจะได้เห็นภาพนี้สเกลได้ดีขึ้นครึ่งปีหลังนะครับมากขึ้นนะกำไรมันก็เลยออกมาดีกว่าคาดนะครับตัว
ครับ อืม
bottom line เนี่ยประมาณสัก 2.72% นะครับในตัวของ
ฮะ
EPS นะครับจะเห็นว่าถ้าดู
อืม
user นะครับสังเกต user นะฮะเนี่ย แทบไม่ได้โตเลยนะฮะ เนี่ยไม่โตเลยหดด้วยซ้ำนะครับต่ำคาดหมดเลยนะครับตรงนี้
อืมอืม ครับ
แต่พอไปดูเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพของ earning เนี่ยคนใช้น้อยลงแต่ถ้าถามว่าปริมาณการใช้เพิ่มขึ้นไหมคำตอบก็คือเพิ่มขึ้นนะครับจะเห็นว่าทุกมิติเนี่ยมันโตหมดเกือบทุกอย่างเลยนะฮะ
อืม
ทีนี้ถ้าไปดูถามว่า ปัญหาเดียวแล้วกันผมใช้คำว่าปัญหาของ Tencent ตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยคือพอเราพูดถึงจีนพูดถึง
ครับ
AI เนี่ย จีนไม่สามารถทำชิปที่เป็นไฮเทคได้นะ
อะฮะ
ผู้บริหารก็เหมือนรู้นะครับเขาก็บอก guidance เลยว่าเรื่องชิปไม่ต้องกลัวมีเหลือนะครับเขาใช้คำว่ามีเหลือเลยนะฮะในอนาคตนะครับพูดง่ายๆคือต่อไปเนี้ยถ้าใครกลัวว่าเอ้ยจีนจะไม่มีชิปหรือว่า Tencent จะหาของไม่ได้เนี่ยเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงแต่ว่าเรื่องของเนี่ยเขาก็มีตุนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ครับ
ถ้าดูภาพต่อต้องบอกว่าต่อจากเนี้ยแนะนำว่าให้ไปติดตามอะไรนะครับคือ ตอนนี้ผมว่า มันต่างกับตรงสหรัฐนิดหนึ่งเหมือนกันคือ AI ทางฝั่งของจีนเนี่ยจะเน้นเรื่อง monetize ก็คือเน้นเอา AI มาใช้กับธุรกิจแล้วทำให้มันทำเงินได้ของอเมริกาจะเน้นออก AI ใหม่ๆออกมาและให้คนมาใช้บริการแล้วก็ไปกินเงินเขาใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้มันมีอยู่5ห่วงนะครับที่เขาทำเป็นรูปวงกลมมาเนี่ย คือเขารู้ตัวนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนนี้มันจะมีแพลตฟอร์มแล้วมาเชื่อมกันอย่างที่ผมบอกคุณบอยก็ คือจีนเนี่ย Tencent เขาพยายามสร้าง super app คือแอปเดียวจ่ายครบเล่นจบในแอปเดียวนะครับแล้วก็จะใช้ AI ในการ enhance โดยการที่ว่าเอ๊ะคุณใช้นี้เสร็จแล้วไปใช้นี้ต่อไหมนะครับแล้วก็ลดรายได้การพึ่งพาอยู่เกมเดียวซึ่งผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ครับ อะฮะ
เราน่าจะรู้จัก ROV กันเนาะหรือว่าเป็นพวกKing
อืม
of Valor นะครับหรือเกมต่างๆที่เป็นของ
ครับ
Tencent ที่ออกมาเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า พวกเนี้ยมันเหมือนกับมีวัฏจักรของมันมีเกิดมีดับไปนะครับบางเกมเนี่ยผมเคยเห็นอายุสั้นสุดก็3เดือนนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจผู้ให้บริการเนี่ย เกิดให้เร็วล้มให้ไวอันไหนเกิดได้ก็
อืม
monetize ให้นานนะครับ
ครับ
ผู้บริหารก็ใช้วิธีการจริงๆผมจะใช้คำนี้ครับเหมือนโมเดลเหมือนการซื้อพวก option ซื้อไป10ตัวมันต้องถูกสักตัวนะครับเขาทำแบบนี้เลยนะ
อะฮะ อ๋อโอเค
เขาก็เลยทำนี้เนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือใครที่เล่นเกม อุปสรรคอย่างหนึ่งที่ผมเชื่อว่าคนที่ลงทุนและเล่นเกมด้วยเนี่ยรุ่นแบบ Gen Y Gen X ปลายๆเนี่ยรู้เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ เวลาคุณลงทุนในเกมอะไรหรือซื้อเกมอะไรไว้ใช่ไหมฮะมันเป็น sunk cost พอคุณจะเปลี่ยนไปเล่นในเกมคุณไม่สามารถ
อืม ครับ
transfer เงินตรงนั้นไปได้
ใช่ใช่
Tencent เลยเสนออย่างนี้ครับเขาบอกว่า ต่อไปนี้นะถ้าคุณเล่นอันนี้เสร็จคุณสามารถ transfer อย่างเงี้ยไปเกมได้
เหรอ
ซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าทำยังไงนะแต่เขาพูดอย่างนี้เสร็จพอเขาบอกอย่างนี้เสร็จหมายความว่าเฮ้ยแปลว่าทุกครั้งเนี่ยก็คือเป็น
อืม อ๋อ
<laughs> ผมใช้คำว่าเป็นสัญญาทาสระยะยาวแล้วกัน
อืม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 
<laughs> คือคุณนะจะสามารถ convert ซึ่งตรงเนี้ยผมแอบคิดเอาเองนะครับว่าถ้าจะ convert ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะทำคือคุณจะต้องมีโทเค็นหรือมีคริปโตหรือมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อโอเค
นะครับเข้ามาแชร์แต่ว่าผมเข้าใจว่าคริปโต ในจีนเนี่ยมันไม่ได้ถูกกฎหมายเนาะเพราะฉะนั้นในแง่ของการ
ครับ
convert เนี่ยคงจะ convert อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน
อืม
เหมือนกับผมเข้าไปแพลตฟอร์มหนึ่งปุ๊บเสร็จเล่นเกม A เสร็จแล้วผมเติมเงินเกม
อืม อืม
A เสร็จผมอยากจะ convert ค่าเงินตรงเนี้ยมาเข้าเกม
ครับ
B อาจจะทำได้นะครับแล้วตัวนี้ AI ก็น่าจะมาช่วยนะอันนี้ก็คือเป็นอันหนึ่งที่ต้องจับตามองนะครับ ส่วนอันอื่นๆนะครับก็เขาแอบแง้มๆนะครับขวาล่างก็คือเขาจะหันไปทำพวก Cloud และ Software as a Service
อะฮะ
ที่เป็น AI Solution มากขึ้น
อืม
นะครับซึ่ง ในจีนเนี่ยถ้าใครตามข่าวดีๆเนาะ ธุรกิจ tech เนี่ยดีเกือบหมดยกเว้นอยู่ segment เดียวคือส่งอาหาร
ครับ
เหมยถวน
อืม อืมอืม
JD หรือ
อันนั้นเขาเป็นเจ้าตลาดเอออืม
คือไอ้พวกที่ทำ ใช่คือคล้ายๆบ้านเราครับคล้ายๆ Grab ตอนนี้ผมจะบอกว่า
ครับ
ทุกธุรกิจเขาเลิกตัดราคาแล้วนะครับเริ่มเลิกตัดราคายกเว้นธุรกิจทำอาหารเนาะที่รับส่งอาหารตอนนี้ยังตัดราคาอยู่นะครับแล้วก็ร้านอาหารใหม่ๆในจีนเนี่ยในฮ่องกงเนี่ยถ้าใครมีโอกาสได้ไปนะครับผมก็เพิ่งคุยกับน้องคนหนึ่งที่ไปมาเขาบอกว่าพี่ไอ้พวก
อืม
food chain ใหญ่ๆที่รับส่งเนี่ยมันเริ่มหายไปนะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นคือเป็นรายย่อยแล้วถามว่าพอเป็นรายย่อยเกิดขึ้นมาเหมือนร้านข้าวแกงอย่างเงี้ยใครได้ประโยชน์ ก็คนที่รับส่งอาหารแต่กลายเป็นว่ามาตัดราคากันอยู่ตรงนี้มันก็เลยภาพมันก็เลยกลับไปตกอยู่ที่คนที่ได้ประโยชน์คือคนที่เป็นคนจ่ายเงินเนี่ยแหละทำติดๆทั้งหมด
อะฮะ อืม อืม
นะครับ อันนี้เป็นตัวที่จับตาดูให้ดีนะครับว่ามันจะไปต่อได้ไหมเพราะว่ารอบนี้เนี่ยหุ้นมันขึ้นมาคนก็จะบอกเอ้ย
ครับ
ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็ลงมาเหมือนเดิม
ครับ
เรื่องนึงที่ต้องสังเกตคือไอ้รูปนี้แหละฮะสองอันเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือกำไรมันเริ่มมาแล้วนะครับมันเริ่มมาแล้วเป็นหลัก
อืม ครับ อืม
นะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าราคาแพงไหมนะครับคือต้องเรียนอย่างนี้ว่า ผมให้ดูซ้ายล่างก่อนเลย
อืมๆ
PE ของ Tencent นะคือตอนนี้อยู่ประมาณสัก 17-18 เท่านะครับ ต่ำค่าเฉลี่ยคือ
โอ้
ผมบอกได้เลยว่าถ้าดูหุ้นเทคทั้งโลก
เออ
คือมันยากมากที่คุณจะไปหาหุ้นเทคที่แบบ
มาเทรดต่ำค่าเฉลี่ย
ใช่แล้วมันคือถ้าเป็นอเมริกาภาพมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งแต่ถ้าเป็นของ
ใช่ๆ
จีนเนี่ยมันจะเป็นภาพนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกนักลงทุนว่าอาจจะต้องระวังไว้เรื่องหนึ่งก็คือ
อะฮะ ครับ
เวลาหุ้นมัน discount เนี่ยมัน discount ด้วยเหตุผลมันมีเหตุผลของมันอยู่
อืม
คือส่วนหนึ่งที่ผมเล่าให้คุณบอยฟังให้นักลงทุนฟังเนี่ยมันดูดีนะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เราต้องหยิบมาเป็นแค่ tactical เนี่ยไม่ได้มองถ้าถามผมนะเทียบกับ Google เนี่ยสมมุติเราถือ Google กับ Tencent เทียบกันถืออะไรสบายใจกว่า
อืม
ผมถือ Google ผมสบายใจกว่าแม้ว่า valuation จะแพง
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยโดนแล้วกันสำหรับหุ้นอเมริกาคือ วันนี้คืนนี้รัฐบาลบอกไม่โอเค
อาโอเค
ก็ลงดาบฟันผมไม่แนะนำเนาะเพราะฉะนั้นในแง่ของการลงทุนถ้าถามว่าเอ๊ะมี Google ในพอร์ตแล้ว Tencent เติมเข้าไปเนี่ยควรเท่ากันเลยไหมผมคิดว่าอาจจะต้องลดลงมาหน่อยนะครับ คือมันไม่ควรจะแบบสมมติ 10%ก็ 10%เท่ากัน
ครับ
นะครับ แม้ว่า valuation จะถูกเนาะแต่ว่าพอถึงเวลามันมีเรื่อง regulatory risk หรืออะไรเข้ามาเนี่ย
อืม
มันโอ้โหมันขยับยากมาก และ character ของ Tencent เนี่ยถ้าดู PE ดู
ครับ
growth นะครับ
อือๆ
ใกล้ๆกับ Google เลยนะครับ ซึ่งมันก็มาจาก AI เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกปัจจัยกดดันคือการออกกฎควบคุม ซึ่งผมเรียนคุณบอลตรงๆนะครับ การที่นักวิเคราะห์จะไปคาดเดาว่ารัฐบาลจีนจะออกกฎหมายมาตีเมื่อไหร่เนี่ย
<chuckles> ใครจะไปเดาได้เนาะ
ผมมันยากมาก
อืม
มันแทบจะแบบ คือมันต้องแบบมีใครมาเข้าฝันนะ <laughs> แล้วถึงจะบอกได้ว่า
ครับ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้เขาจะออกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ อาจจะต้องมอนิเตอร์แล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นราคาหุ้นก็จะต้องถูก
โดยรวม ครับ
drive ด้วยผลประกอบการมากกว่าที่ re-rate PE มันจะขยับขึ้นไปอย่างนั้นเหรอครับเพราะว่าตลาดคงจะไม่กล้าให้
ถูกครับ
PE แพงๆอยู่แล้วถูกไหม
ถูกถูกถูกคือตรงนี้ผมจะบอกคุณบอยอย่างนี้ว่า
อา
ถ้า PE มันจะ re-rate ขึ้นไปเล่นเกินค่าเฉลี่ย
อืม
มีเหมือนกันครับ scenario คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทาง KS เขาเพิ่งจัดงานสัมมนาไป
ครับ ครับ
นะครับ มีคำถามแบบคุณบอยเป๊ะเลย ว่าเอ๊ะแล้วมันจะ re-rate ขึ้นไปได้ไง ผมว่ามีเรื่องเดียวคือรัฐบาลต้องสนับสนุนโดยการออกนโยบาย คือพอเขาออกนโยบายแล้วเขาสนับสนุนเนี่ย
อาโอเค อืม
คือต้องบอกงี้ครับว่าช่วงประมาณสิ้นปีนี้แผนพัฒนาเศรษฐกิจระยะ
ครับ
5 ปีของจีนเนี่ยจะหมดอายุ ฉบับที่ 15 จะต้องรีบออกมาภายในตุลาคม ที่เก็งๆกันในตลาดนะครับ แล้วก็ทาง KS มองด้วยเนี่ยคือแผนพัฒนาเศรษฐกิจรอบนี้เนี่ยต้องแตะ AI
ครับ
คือถ้าไม่แตะ AI เนี่ยผมบอกได้เลยว่ารัฐบาลจีนก็จะประเทศจีนก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อืมใช่ๆ
นะครับ ดังนั้น ถ้ามันมีแผนออกมา มันแปลว่ารัฐบาลเนี่ยยกไฟเขียวแล้วนะว่า เอ้ย ฉันจะลงทุนด้าน
อืม
AI เพิ่มฉันจะไม่ไปขวางแกแล้วในการทำธุรกิจ
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยผมว่าตลาดมันจะเริ่มกลับไปมองเรื่องของการ re-rating
อืม
แล้วถ้าถามว่าวันนี้คนที่มีศักยภาพทำนะครับ ก็มีแค่ Tencent Alibaba มันมีอยู่ไม่กี่เจ้าถ้าสมมติว่าจะบอกว่าทำ
อืมๆ ครับ
AI infrastructure
ครับ
นะครับ ก็ตรงนี้เป็นตัวหลักนะครับ ที่ต้องตามหน่อยเนาะตุลาคมก็น่าจะมีออกมานะครับแต่ว่าเรียนนักลงทุนในแง่ของกลยุทธ์
อืม ครับ
ถามว่า ระหว่างเนี้ยเราควรซื้อรอนโยบาย หรือไปรอนโยบายออกแล้วค่อยซื้อ ผมจะบอกว่าตามสถิตินะครับ ที่นั่งดูมาทั้งหมดเนี่ย หุ้นจีนเนี่ย พอนโยบายออกเนี่ย sell on fact
อ๋อ
นะครับ
อ๋อเหรอโอเค
จะไม่ มีใครแบบไปแต่ถามว่าอ่ะทีนี้ถ้าเรามองข้ามช็อตแล้วถ้ามี sell on fact เสร็จ ผมว่าช่วงนั้นน่ะ ค่อยกลับไปเริ่มเก็บ
อ่าโอเค
แต่ช่วงเนี้ยราคามันก็จะไปตามเรื่องของ e a r n i n g เรื่องของทิศทางนโยบายไป
ครับ
แล้วพอออกมาจริงเฉลยทุกคนก็ขายออกนะ
อืม อืมอืม
อันนี้ก็มองเป็นแบบ 12 เดือนเป็น tactical play ไป
ครับ
นะครับ ประมาณนี้ครับ
คนทำ tech แบบครอบคลุมขนาดนี้นี่ฝั่งเมืองจีนเขาไม่ต้องกังวลเรื่องกฎหมายต่อต้านการผูกขาดแบบฝั่งตะวันตกใช่ไหม
อันนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าจริง ๆ แล้วผมบอกคุณบอยว่า เกาหลีใต้ก็ผูกขาดเนาะแชโบใช่ไหมครับ
อืม ใช่
จีนเนี่ยก็ผูกขาดคือต้องบอกว่าตราบใดที่จีนเนี่ย ตอนนี้ผมรัฐบาลเนี่ยเขาต้องเลือก ว่าจะให้มันโต
อืม
แล้วผูกขาด
ครับ
หรือจะให้ไม่โตและกระจายอำนาจ เพราะว่า
อืม
มันแต่มันไม่แปลกครับบ้านเราก็เป็นเนาะคือ gap ของคนที่มีอำนาจแล้วก็มีเงินทุนเนี่ย
ใช่ใช่ อืมถูก อ่า
กับคนที่เป็น SME อ่ะโหมันห่างมาก
ก็มันมี ผู้เล่นอยู่จำกัดแค่นี้อะเนาะ
ใช่แล้วมันห่างมากแล้วถามว่าทุกวันนี้ถ้าคนอยากทำ
อืม
tech ในจีนนะฮะจบไปเสร็จเนี่ยไปที่ไหน ผมมั่นใจเลยว่ามันก็อยู่ไม่กี่ที่เนี่ยแหละนะมันก็อยู่แค่เนี้ย
อืม
เพราะว่าคนที่จะทำได้จริงๆ แล้วมีศักยภาพสนับสนุนจริงๆ
ครับ
มันน้อย
อืม
ดังนั้นรัฐบาลจีนในช่วง 5 ปี ถ้ามีแผนฉบับที่ 15 ออกมาช่วงตุลาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็ต้องหลับตาข้างหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาเช็คบิล เพราะว่าสุดท้ายแล้วเป้าหมายสูงสุดคือ เราอย่าลืมว่า ประเทศจีนเนี่ยการปกครองมันเป็น centralized ก็คือทุกอย่างมันเข้าศูนย์กลาง
อ่าฮะ
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมคริปโตไม่เกิด เพราะว่ามัน
อืม
decentralize มันไป ลดทอนอำนาจเขานะครับ tech นี่ก็เป็นธุรกิจที่ decentralize เนาะ เพราะฉะนั้นตอนต้นที่เราคุยกันว่าเฮ้ยมัน
ครับ
discount มันจะกลับขึ้นไป re-rate ได้ไหมมันก็แหมมันก็มีเรื่องนี้มาค้ำอยู่ ผมว่ามันก็ต่างจากอเมริกาที่แผนเขาชัดเจนมากว่าจะต้องเป็น
ครับ
decentralize ไปนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีอะไรก็แกก็มาพึ่งสหรัฐละกันมาพึ่งรัฐบาลละกันแต่ไม่ใช่ว่า
ครับ
เอกชนกำลังโตดีๆสหรัฐรัฐบาลลงไปตีมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จับตาดูให้ดีนะครับ เป็นหลักนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้หุ้นมันค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็คนเนี่ย
อืม
ไม่ได้มองว่าแบบธุรกิจมันโตเท่าไหร่ แต่ว่ารอบนี้มันกลับมาโตดี2
โอเค
quarter ติดแล้วนะฮะก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันครับ
ครับ ได้อะเป็นอีกหนึ่ง choice นะครับ ถ้าใครสนใจก็มี DR ตัว Tencent 80 อยู่นะครับ หรือว่าไปลองฟังทางกสิกรไทยเขามีคำแนะนำทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณวิศกรนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ